ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ
ค่ะดิฉันเบญจพักษ์นะคะ เมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะ คุณหมอบอกว่าดิฉันเป็นต้อหินนะคะ ความดันลูกตาสูงทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งยี่สิบหก อีกข้างหนึ่งยี่สิบเจ็ด ก็โชคดีค่ะ ได้มาเจอดีคอนแทคนะคะ ก็รับประทานไปประมาณสักสองกล่องค่ะ ไปวัดความดันลูกตาซ้ำนะคะ คุณหมอบอกว่าความดันลูกตาลดลงเป็นปกตินะคะ
ผมธนาชาติพรพิยะครับ เป็นเจ้าที่เครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้อยู่หน้าจอตลอดนะครับ จึงทำให้สายตาของผมเนี่ยมีปัญหา เวลามองเนี่ยตรงกลางมันจะมัวนะครับ มันจะชัดแค่รอบๆนะตรงกลางมันมัว แล้วเวลาเราหลับตาเนี่ยไอ้ตรงที่มัวเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวเหมือนโดนเรามองแสงแฟลชอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีอาการแพ้แสง หมอบอกว่าถ้าสามเดือนทานยาแล้วไม่หายต้องไปต้องใช้วิธีการยิงเลเซอร์ ปรากฏว่ามาเจอตัวนี้ครับดีคอนแทคทานได้ประมาณหนึ่งกล่องเนี่ยครับอาการทุกอย่างหายหมดเลยทั้งเรื่องมัวตรงกลางนะครับ อาการทุกอย่างไม่มีอีกเลยครับตอนนี้
แล้วแล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละสองเม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
เช้าสองเย็นสอง
อ่าดีขึ้นภายในกี่
สามวัน
โอ้โห
ผมมีความรู้สึกว่าตามันมันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเราแสบตาเงี้ยนะครับมันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำน้ำบริเวณตาเออรู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดหนึ่งแล้วก็เออรู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นแล้วมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้นเพราะปกติผมผมบรรยายเรื่องการตลาดด้วยไงฮะ
ผมธนพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าของกิจการเมื่อใช้จอคอมพิวเตอร์มากๆ หรือบางทีเนี่ยใช้แท็บเล็ตใช้มือถือเป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมงสายตาเนี่ยที่ผมเป็นอยู่เนี่ยก็คือจะพร่ามัว เบลอ แล้วก็ปวดตา เพิ่มว่าได้น้องคนหนึ่งแนะนำให้ทานดีคอนแทค ซึ่งจะช่วยสายตาได้ ผมก็ลองทานดู ปรากฏว่ามันดีอะครับ ทานไปได้แค่ไม่กี่วัน ความรู้สึกเมื่อยล้าสายตาเนี่ยจะหายไปหมดเลยครับจะมองภาพซ้อนกลับมาคมชัดดี